สวัสดีครับ เด็กๆ ระดับชั้นอนุบาล 3 วันนี้เราก็มาเจอกับคุณครูป๊อกกี้อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาพละศึกษานั่นเอง กิจกรรมในวันนี้ของคุณครูนะครับ คือการโยนลูกบอลกระเด้งพื้นให้ลงตะกร้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อุปกรณ์และวิธีการเล่นของ วันนี้จะมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
อุปกรณ์ในการเล่นนะครับ เด็กๆเรามาดูกันเลยนะครับ ตะกร้า ถ้าเด็กๆไม่มีตะกร้านะครับ เด็กๆสามารถหาที่บ้านได้เลย ตะกร้าผ้าของเด็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับผม เอาละเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลย อย่างที่2ก็คือลูกเทนนิสของเรานั่นเองนี่ถ้าใครไม่มีลูกเทนนิสนะครับ เด็กๆสามารถใช้ลูกปิงปอง หรือว่าลูกบอลที่มันเด้งกับพื้นได้นะครับผมเอาละถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ วิธีการเล่นนะครับ เด็กๆยืนที่จุดเริ่มต้น โดยมีตะกร้าทั้ง2ใบ ตะกร้าหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเด็กๆ อีกตะกร้าหนึ่งเราก็จะใส่ลูกเทนนิสนะครับ จากนั้นให้เด็กๆหยิบลูกเทนนิสขึ้นมา1ลูก จากนั้นคว่ำมือลงเห็นไหมโยนลูกเทนนิสให้ไปกระเด้งกับพื้น1ครั้งแล้วให้ลงตะกร้า แต่เด็กๆอย่าโยนเบาไปหรือแรงเกินไปมันก็จะไม่ลงเด็กๆพยายามใช้สายตาดูนี่เรามาลองกันใหม่อีกครั้งนึงนะครับ คว่ำมือลงเล็งกะระยะให้ดีฟึบนี่เห็นไหมลงแล้วเก่งมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆกิจกรรมเมื่อกี้ใครส่งบอลได้ลงตะกร้าบ้างคนนั้นเก่งมากเลยเห็นไหมเกมเมื่อกี้มันฝึกอะไรลูกกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองเห็นไหมในการใช้กล้ามเนื้อมือในการส่งลูกบอลให้ลงตะกร้าคนไหนที่ทำได้เนี่ยกล้ามเนื้อมือก็จะได้แข็งแรงขึ้นและอีกอย่างหนึ่งฝึกความสัมพันธ์ระหว่างสายตาและมือให้มีความสัมพันธ์กันด้วยเข้าใจไหมครับเอาละอย่าลืมว่าทำกิจกรรมทุกครั้งเด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดเพื่อปราศจากเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในกิจกรรมต่อไปบ๊ายบาย